สวัสดีครับ พวกเราชุดสันติสุขที่ 506 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 551 ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านวังกว้างครับ วันนี้เรามาจัดกิจกรรม ครูช่วยสอนนะครับ เป็นการสอนเสริมให้กับนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านวังกว้าง กิจกรรมจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 นะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า คณะครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษานี้ได้น้ำตากว่าจะมามีผืนแผ่นดินของเราเนี่ยให้เราอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่กำลังเจริญเติบโตกำลังเรียนสีขาว สีขาวหมายถึงอะไรลูก ศาสนา ใช่ไหมครับ สี
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทหาร ที่นำความรู้มาให้พวกหนูขอบคุณค่ะ
นะครับก็วันนี้ก็พี่ม.2นะครับ แล้วก็ให้ความรู้หวังว่านะครับโอกาสหน้านะครับ เรามีโอกาสได้รับความรู้ดีๆแบบนี้
เราคือใคร โชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ขอบคุณครับ